ผมเอากับบ่ได้ครับ เห็ดขึ้นไม้แท่งไม้จะมันมันงามหลายเบิ่ง อือขาวจั่ว เนียนๆเลย พอไปสองดอกครับผม นี่แต่เป็นเห็ดขึ้นไม้ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเอาดอกนี้เดี๋ยวจะไปทายให้อีกให้เบิ่งอีกดอกนึงครับ ได้ละติ่งไปยังได้ละตอนนี้ นี่เลย แม่นบ่ โอ้ย เอฟ ซี เอ้ย โอ้ย อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนครับเบิ่ง ใส่หมวกขาวๆ บ่ได้เบิ่งขา อันนี้เขาเอิ้นเห็ดโคนเห็ดโคนขาโตหรือว่าเห็ดโคนแคะ เอฟ ซี ครับฟังเสียง โอ้ยแน่น เหลือเกินอ่ะมาเบิ่งอีกดอกนึงครับผม อันนี้เห็ดเห็ดออกกับหลุมเก่าปีกายครับ ตัวนี้ นี่คือร่องรอยหลุมเก่าเขานี่ห้อยเขาขุดนี่เป็นหลุมอยู่นี่ ออกในหลุมเก่าปีกายเขา สาวหน่อยว่าคือบ่เห็นเขาว่าเขาย่างมาเขาเป็นคนเห็นดอกแรกครับ เขาบ่ได้ย่างเลาะดีซะแล้ว เลยบ่พอดอกนี้ บ่าวหมูเลยย่างมาหาพ่อ ชนิดเดียวกันบ่เนาะมันออกใกล้ๆกันบ่ห่างกัน ออกใกล้กันประมาณสี่เมตรเด้ เอฟ ซี ย่านแม่นชนิดเดียวกันล่ะครับ เห็ดโคนแคะหรือว่าเห็ดโคนขาโตหรือจังใดนี่ แต่ว่ามีติ่งยาวๆติ่งใหญ่ อืม เบิ่งที่ละ เอฟ ซี เบิ่งหน้าหมวก หน้าหมวกถือแทะไปแล้วครับน่าจะเป็นหอยเลียครับแทะ เอ้ยงามงามเห็ดสองดอก เอฟ ซี เบิ่ง
อ้วนผอม
โอ้ แต่ว่าเป็นชนิดเดียวกันแหละครับเพราะว่าเขาป่องใหญ่อยู่ตัวนี้ก็ได้น่าจะเป็นเห็ดโคนขาโตหรือว่าเห็ดโคนแคะนั่นเอง เอฟ ซี สุดยอดเลยครับผม สองดอกงามๆ เอฟ ซี